สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะกลับมาพบกับไพ่อยากบอกอะไรสำหรับในวันนี้นะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พรหมยานจะมีอะไรบอกเพื่อนๆบ้างนะคะ โอ้โดดเด่นเลยสำหรับในวันนี้นะคะที่ใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ หรือต้องการหรือปรารถนาในเรื่องของโชคลาภทรัพย์นะคะต่างๆนะคะ ท่านมีดวงสำหรับในเดือนนี้นะคะ สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ตามที่ใจมุ่งหวังนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของที่ทำงานนะคะ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ จะเป็นคนให้เลขนะคะ ให้ดวง ไพ่ใบนี้โดดเด่นมากเลยค่ะ สิ่งใดที่ปรารถนาไว้นะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ สิ่งไหนคิดไว้นะคะ ต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาในการค้นหาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราจะได้พบหนทางสว่างที่มันคลิกและโดนใจนะคะ สิ่งใดที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็จะได้รับการอวยพรด้วยนะคะ สำหรับไพ่อยากบอกอะไรในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ